เห็นไหมเห็นอะไรบ้าง
นอนปิดหูอะเห็นเป็นปุ่มๆเนื้ออันนี้คือแบบตัวแทนหมู่บ้านของอายุครรภ์สิบหกสัปดาห์
ใช่ยังเป็นปุ่มๆ เฮ
Baby เฮ้
้
baby เป็นล่า อาจารย์จ้าจ้าวันนี้สิบหกสัปดาห์แล้วค่ะ
โอ้ สิบหกสัปดาห์ห้าวันก็สิบเจ็ดสัปดาห์ละอ่า
ใช่ใช่ใช่ สิบเจ็ด นี่
ไปดูกันนะวันนี้ทำซาวสี่มิติด้วยเออคือถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนที่แบบอยากรู้ว่าสิบเจ็ดสัปดาห์เนี่ยอัลตร้าซาวด์สี่มิติจะเห็นอะไรนะไปดูนะครับ
นี่เห็นปะ
เบลล่าตื่นค่ะลูกตื่นค่ะแกล้งแกล้งลูก
โอ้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  โอ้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 
อันนี้หลับอ่ะ
พี่ซาวเหมือนเบลลี่ปะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวฟังเสียงหัวใจก่อนเลยนะครับตรงนี้คืออะไรจ๊ะไหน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 พิมพ์ตอบมาสินี่คืออะไร
หัว อุ๊ย
หัวตรงนี้คืออะไรคะที่เต้นเต้นอยู่หัวใจถูกต้องค่ะนักเรียนถูกต้องค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะตอนแรกเกิดขาโก่งอะปกตินะไม่ต้องไปดัดเขานะ
หัวใจ
ไม่ได้พูดนานแล้วนะเด็กขาโก่งเนี่ยในช่วงแรกเกิดขวบปีแรกเนี่ยโก่งออกจากกันเนี่ยแล้วแบบมีแบบคุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็มาดัดขาดัดขาเดี๋ยวขางอขาโก่งไม่จริงนะมันโก่งเองตามธรรมชาติเดี๋ยวจะตรงเองนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเขา
มันคือปกติเนาะ
เขาโก่งตั้งแต่อยู่ในท้องเราเนี่ยดูสิ
โอ้โห
เห็นไหมเห็นอะไรบ้าง
นอนปิดหูอะ
มันปิดหูรำคาญ
รำคาญ ดูหน้าดิ เห็นเป็นปุ่มๆเนื้อ อันนี้คือแบบตัวแทนหมู่บ้านของอายุครรภ์สิบหกสัปดาห์
ใช่ยังเป็นปุ่มๆ
ว่าถ้าซาวสี่มิติแล้วจะเห็นอะไรก็คือเห็นประมาณนี้นะคะ มันยังดูไม่ออกเลย
ใช่ยังดูไม่ออกนะฮะสามสิบสี่สัปดาห์แล้วเดินทางไกลได้ไหมไกลแค่ไหนเดินทางผ่านอะไรฮะ
อืม
ถ้าเดินทางโดยรถก็ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าถ้าหากมีภาวะฉุกเฉินปวดท้องท้องแข็งมีความจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลต้องวางแผนล่วงหน้าว่าเส้นทางที่เราเดินทางนั้นมีโรงพยาบาลอะไรที่สามารถดูแลอายุครรภ์อย่างเราได้
อืม อืมแล้วก็อย่าลืมพกสมุดฝากครรภ์ไปนะคะ
นะ อ่า
เพราะว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินมันเกิดได้ขึ้นขึ้นขึ้นได้ทุกเมื่อ
ใช่ ใช่ครับ
อยู่ดีเราไปท้องแข็งที่กรุงเทพก็ได้
อืม
หรือท้องแข็งที่ต่างจังหวัดก็ได้
ใช่
ดิฉันเป็นมาแล้วค่ะ ดิฉันท้องเสีย อาหารเป็นพิษนะคะ
อ่า
ตอนสามสิบเจ็ด
ครับ
สัปดาห์ ตอนนั้นคือวันที่เก้าเดือนหนึ่ง
อืม
โอ้ยเกือบได้คลอดเบลลี่ที่กรุงเทพแล้วค่ะท้องแข็งเฉยเลย
อ่าตอน ท้องเสียนะ
ท้องเสียอาเจียน
ท้องเสียอาเจียนกระตุ้นทำให้ปวดท้องคลอดได้อันนี้อย่าประมาทนะมีคนไข้เป็นอย่างนี้เยอะนะครับ
อืมท้องแข็งใช่